เทลงแม่น้ำ ให้มันไปเกิดใหม่ ว่า มันมีชีวิตมันไม่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรตัวไหนไม่รู้อะ ไม่เห็นมันจะมีประโยชน์ตัวไหนเลย ไปเกิดใหม่ไป ไป เกิดมาจะได้เป็นคนดีๆกับเขามั่ง เมื่อกี้ก็โทรมามิจฉาชีพอะ อยากจะได้ตังค์แต่ไม่อยากทำงานอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ ไปหลอกเขาชาวบ้านชาวช่องไปเรื่อยวันๆอ่ะ ใครเป็นคนให้มันเกิดมาวะ มันปีก มันเกิดในไอ้นี่หรือเปล่า ในซ่องหรือเปล่า เกิดในซ่องหรือว่าเกิดพวกสลัมอะไรเงี้ยสลัม พวกมิจฉาชีพนี่นะ เกิดมาในสลัมป่ะ ไม่มีใครกดไลค์กดแชร์สักคนเลย มาเป็น 40-50 มือเป็นง่อยไงกดไลค์กดแชร์ไม่เป็นอ่ะ มือเป็นงงเป็นง่อยไง กดไลค์กดแชร์สัก กดไลค์กดแชร์มันยากขนาดนั้นเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีงานเท่าไหร่ เหลืออีก 4 วัน 4 เดือน แฟลก อ้าว มาแล้วลารู ลารูเป็นกระเทยหรือเปล่าลารูเนี่ย ลารูรู้หลา เป็นกระเทยหรือว่าเป็นเกย์หรือเปล่าวะ รูปก็ไม่มีเอารูปอะไรใส่ไม่รู้ ว่าไงลารู รูรารูราจริงหรือเปล่าไม่รู้เปลี่ยนชื่อใหม่ไป ไป รู้ว่าตัวเองเป็นยาจกขอทาน ตั้ง เปลี่ยนชื่อใหม่ไปรูราเอ้ย ไปกินมาม่าแล้วยัง ไม่กิน โอ้โห ระดับนี้ไม่กินมาม่าแล้วก็กินไอ้นี่เนี่ย ซูชิอย่างเงี้ย ตัวเองนั่นแหละกินมาม่า ระดับนี้ไปกินมาม่าได้ไง กินซูชิอะ แบบนี้ต้องกินซูชิ กินมามงมาม่า โอ้ กินแล้วอ้วกแตกมาม่า กินไม่ได้ อ้วกแตกแน่นอน